ผมไปโดนผมแน่พี่
จริงจริงๆลุงไม่ค่อยเล่นสายใกล้นะพวกลูกทรงลูกทองอะไรลุงก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ ลุงเล่นลุงส่วนมากลุงจับสไนกับ พวกปืน ที่ไม่ใช่ปืนชาร์จอ่ะเฮ้ย AW อ่ะโอ้ขอได้ป่ะ ใครยิงหลังวะ
ไปทางไหนดี จะไปทางไหนดีไอโอไปบ้านนี้มีไอโอ
ลุงหลังลุง
โอบ้านนี้บ้านนี้
ไอ้เชี่ย
พบศัตรูแล้ว
มาดึงได้ดึงได้ดึงได้
ดึงได้ปะน่ะดึงไม่ได้ดึงไม่ได้มีคนมีตัวมีตัว
มีน้องดึงแล้วน้องมาดึงแล้ว
เออเออเออ โหมันวิ่งไปนู้นแล้ว
ลุงกลัวผมไงลุงไม่อยากทำมันเท่าไหร่เลยนะ
แตกแตกแตก
Kill.
ผมหมายปอง
เฮ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงลุงผมจะตายลุง
เจ็บหนักมากเลยอ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะ
ปล่อยไปก่อนที่เอ้ยปล่อยไปก่อนลุงให้มันแบบให้เด็กมัน
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มึงมีเหรียญ500มึงดึงสู้กันดิ
มี
เอ้ยผมจุบได้ผมจุบได้ลุงไม่ต้องผมไม่ต้องถึงมือลุงผมเอง
เออ
Triple kill.
อะไรสองหัวดิ
ทำอะไรของมันวะ
ผมอยู่
มีสไนไหมน่ะมีส
ศพอะ
โอ้ก็ได้
ไนกระบอกไหมอ่ะมีส
ไม่ได้
ตายกลาง
ไนกระบอกไหม
แล้วฝันดี
เปิด
ครับ
มันตายกลางอากาศเลยเมื่อกี้
เฮ้ย airdrop
ไหนลุง
แต่ดำได้ ให้ด้วยมาให้ด้วย
เนี่ย airdrop ที่แสงมันอยู่เนี่ยที่แสงเนี่ยมึงเห็นไม่เห็นแสง
Quadra kill.
airdrop ขึ้นเหรอเนี่ยอยู่หลัง airdrop เลยนะอยู่หลัง airdrop อยู่หลัง airdrop ตัวหนึ่งนะ กูดันให้
โอ้โหไม่ได้นะ
โอ้โหกูยังยิงตีนยังไม่ได้เลยว่ะ
อ๋อลุงผมยังไม่ตายเลยอะ
Dominating.
ผมไปโดนผมแน่พี่
จริงจริงลุงไม่ค่อยเล่นสายใกล้นะพวกลูกทรงลูกทองอะไรลุงก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ ลุงเล่นลุงส่วนมากลุงจับสไนกับ พวกปืน ที่ไม่ใช่ปืนชาร์จอ่ะเฮ้ย AW อ่ะโอ้ขอได้ป่ะ
จะทำลุงวะลุง
อย่างไวเลยอ่ะ ไปยิงรถทิ้ง
เฮ้ยใครมายิงผมวะ
ขอ AW ได้ไหม
Unstoppable.
ผมให้กอง สนับสนุนนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ กองสนับสนุน
ตายนะตายนะไม่เข้าวงอ่ะตายนะ
เอาชิปป่ะ ชิปคงไม่มีใครเอาแล้วแหละเพราะมันท้ายวงแล้ว
เข้าวงนะไม่ตายมึงเข้าวงมึงเข้าวงตายนะ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
วงไกลนะ
โอ้โหสกายเลอร์สองอัน จิตจำจิตจำ
เฮ้ยผม ชิบลุงอ่ะลุง
ใจจำด้วยอะไรอ่ะ ช่วยผมด้วยครับ
Rampage.
เอา
ดีนะล้มหนึ่งดีนะลุงยิงล้มไปหนึ่งไม่งั้นเองโดนลุงตาย
เฮ้ยผม
สนุกเฉยๆทุกคน
บางคนเขามีเขาบางคนเขาประสบการณ์
โอ้โหยิ่ง โหดกว่าโหดกว่าลุงก็ฮาร์ดอสที่มันบิดนิ้วอ่ะ
อะไร
ขอบใจ
Killing spree!
ขอบใจ
Killing spree!
ขอบใจสองคิวขอบใจสองคิว
ครับ โอ้โหไม่ลุงที่ผมไม่
ออกขวามาออกขวามาออกขวามาออกมาไอโอออกขวามาไอโอออกขวามา
ฮะ
อ๋อ
มึงออกไปเลย
ออกขวาไม่ได้ไหมน่ะ
หาว่ากูรัดมึงอีก
ไม่ไรลุงผมแกล้ง เออ
ไอ้เดี๋ยวนี้มันหาว่า
เลยลุงลุงไม่ได้ลุงผมใจคอไม่ค่อยดีเลยครับ
Killing spree!
งอนอ่ะ
ขบวนขบวนบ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 น
ไม่ได้งอน
ตามลงมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะครับคุยกับลุงบ้างเด้อ
เออจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเกมนี้น่าจะไปป่วน stream ลุงสองคนอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ หาเหรียญหาเหรียญมีเหรียญเยอะป่ะเตรียมเหรียญชุบไปลุงไว้เลย
Killing spree!
พันเอ็ดครับ1,100 1,100
ชุบลุงหรอกชุบผมเนี่ยแหละลุงว้าลุงกากู
ไหนวะ
มันอยู่ทางนู้นเหรอวะ
เอออยู่ตรงนี้
เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย
เหลือที่เดียวเหลือที่เดียว
Killing spree!
เฮ้ย
มันไปอยู่ทำไมนอกหมอกเม็ดเดียวเลยทีเดียวเชียว
สบายดีครับสบายดี
จะมาก ไปเท้า
เราสองตัวเหรอ มันอยู่ตรงไหน
แล้วสองตัว
ในบ้านแถวนี้แหละลุง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โหแล้วเหรียญ2,100ด้วยไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ
โอ้แล้วปืนอย่างแรเลยอ่ะ
ใครร้านลุงวะ
เฮ้ยเปล่าครับเปล่าครับไอ้นี่มันเป็นหมา
เฮ้ยชบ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 
ฮะ ฮะฮะ
ชบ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  ชบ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 ช
Killing spree!
บ
ดีลุงลง stream กี่โมงลุง stream ลง